นี่น,นี่นี่พกเราเขาฟังวันนี้นะเนี่ยนนแต่วันพรุ่งนี้จะเล่ามากกว่านี้อีกนะแต่มันหมดเวลาแล้วไหมโอ้โหกำลังไทแม็กเลยฮะผู้มีประโยชน์จะไปนอนไหนวันนี้โอ้หายใจเข้าลึก,าลกหายใจเข้าลึกนอนไปที่หลวงพ่อนื่ถึงหลวงพ่อนั่นแหละหลวงพ่อท่านก็นจะ มาพร้อมกำลังจักรพพัดจริงๆกำลังจกักรพพรดกับหลวงพ่อน่ะนะน้อมทัง้งท่านพร้อมกำลังจกักรพพรดนะมาที่เราเราก็กำลดไปโลกธาตุเนี้ยกำลดไปพู้ที่ยังเวียนว่ายแต่เกิดในสังสารวัฏทั้งหมดแหละอันเชิญแทปบปมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาริกาทั้งหมดสดจักรพพัดพร้พอมกับเราทั้งหลายเท่าโลกซึ่งมีโลกในานามนะ สวดพร้อมกันนะสวดเรื่อยๆสวดไปพิจารณาไปแผ่เมตตาก็ได้จดจ่อยในบทสวดก็ได้แล้วแต่เรานะสวดทั้งวนันทั้งคืนนะนะุทตงังชีวิตังเมภูเชมีธรรมชีวิตังเอภู 想看心已的 oh Yeah. Okay. Okay. ਸੰਗਾਰ <muchas> Amém. <music> Namo Amitabha.